เมื่อวานนี้เขามีคำอธิบายออกมาบอกว่ามันลักษณะของมันเป็นคอขวด เพราะว่ามันลิงก์สองอันนะคะ เช่น หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง
เพิ่งรู้เหรออ่ะผมถามแค่นี้เพิ่งรู้เหรอไม่ต้องอธิบายฉันไม่อยากรู้ว่าคอขวดไม่คอขวดแต่เธอบอกว่าแปดโมง
ดอทคอม ใช่ ค่ะ ต้องเตรียม ต้องแปดโมง
ทุกคนอย่าลืมแปดโมงก็บอกให้ทุกคนช่วยกันไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้าไปไม่ใช่เหรอเพราะนี่คือนอกจากช่วยเราแล้วเราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนช่วยเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยผู้ประกอบการด้วย
นี่คือการช่วยเศรษฐกิจโดยอาศัยประชาชนไงแล้วทุกคนวินวินอ้าวเราก็ไปแล้วไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอ่ะแล้วคุณรู้ไหมว่าเบ็ดเสร็จแล้วณเวลาสองทุ่มตรง
อืม
มีคนที่ชำระเงินเพื่อใช้สิทธิ์สำเร็จ
ค่ะ
จาก ห้าแสน สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ที่โปรโมทกันแทบตายมีคนที่ชำระเงินเพื่อใช้สิทธิ์สำเร็จแล้วณสองทุ่มของเมื่อวานนี้กี่คน
หลักร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบสองคน
สองร้อย ใช่ค่ะ
อายไหม
เออ เนาะ คือลงทะเบียนสำเร็จคือ หนึ่งแสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย แต่ทั้งหมดแล้วการใช้สิทธิ์สำเร็จนั้นคือคุณต้องจ่ายตังค์เลย เลือกโรงแรม และเนี่ยเลือกมาได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสอง ราย สิทธิ์คงเหลือนะคะ ยังอยู่อีก อุ้ย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด สิทธิ์ อันนี้เป็นข้อมูลของเมื่อวานค่ะ
อ่ะพูดตรงๆนะเหมือนยังไม่เริ่มอ่ะพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนยังไม่เริ่มอ่ะก็ไม่เป็นไร
Green Morning Show.